สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งครับกับสาระดีกีฬาดังที่นำเสนอข่าวสารวงการกีฬาแบบครบครันฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ของ V-League เกาหลีใต้ กำลังเข้าสู่แมตช์สุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายแต่เรื่องราวการพลิกโฉมของกิมชอนไฮพาร์ทนะครับกลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่จับตามองที่สุดของลีกหลังจากที่ออกสตาร์ทนะครับได้อย่างยากลำบาก ทีมสามารถกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งหลังของฤดูกาล โดยมีธนัชชาสุขสดนะครับผู้เล่นโควต้าเอเชียจากไทยเป็นกำลังสำคัญนะครับที่ขับเคลื่อนทีมให้ก้าวสู่ความแข็งแกร่งอีกครั้งจากฟอร์มตกต่ำสู่การกลับมาอย่างแข็งแกร่งในช่วง3รอบแรกของฤดูกาลนะครับกิมชอนไฮพาร์ทต้องเผชิญกับความยากลำบากโดยทำได้เพียงนะครับชนะ 5 แพ้ 13 จนทำให้พวกเขาถูกมองว่าไม่น่าจะมีโอกาสเข้าสู่รอบเพลย์ออฟแต่อย่างใด หลังจากรอบที่ 4 เป็นต้นมานะครับกิมชอนไฮพาร์ทกลับเป็นทีมที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเก็บชัยชนะได้ถึง 11 นัดจาก 17 นัดโดยเฉพาะรอบที่ 6 นะครับที่ชนะถึง 4 นัดจาก 5 เกมส่งผลให้พวกเขาพลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่งแม้จะพลาดโอกาสเข้าสู่รอบเพลย์ออฟไปอย่างน่าเสียดาย แต่ผลงานช่วงท้ายฤดูกาลนะครับได้สร้างความหวังใหม่ให้กับทีมและแฟนๆเป็นอย่างมากธนัชชาสุขสดบทบาทสำคัญในการพลิกฟอร์มการเปลี่ยนแปลงของกิมชอนไฮพาร์ทในฤดูกาลนี้ส่วนสำคัญนะครับมาจากการเสริมทัพโดยธนัชชาสุขสด ซึ่งเข้าร่วมทีมในฐานะผู้เล่นโควต้าเอเชียเมื่อเดือนธันวาคม 2024 ในฐานะตัวแทนของเยเลนายูนิดาผู้เล่นจากคาซัคสถานนะครับที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ตามที่คาดหวัง ทำให้ทีมนะครับต้องมองหาผู้เล่นใหม่เข้ามาแทนที่และการเรียกตัวธนัชชากลับมาถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างชัดเจนธนัชชาสุขสดนะครับลงสนามให้กับ Korea Expressway Corporation หรือว่ากิมชอนไฮพาร์ทในฤดูกาลนี้ 23 นัด 94 เซตและทำไปถึง 375 คะแนนธนัชชานะครับเธอแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเรื่องการรับบอลนะครับซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนของเธอเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งโค้ชคิมจงมินนะครับได้กล่าวถึงเธอว่า
เธอสามารถลดภาระในการรับบอลลงได้ และสามารถเก็บแต้มสำคัญให้ทีมได้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ทีมสามารถสร้างเกมรุกที่มีมิติมากขึ้นการพัฒนาของธนัชชาและอนาคตใน V-League แม้ว่าธนัชชานะครับจะยังมีปัญหาในการรับมือกับลูกเสิร์ฟเป้าหมายและมีความไม่แน่นอนในบางเกมแต่โดยรวมแล้วนะครับเธอสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างชัดเจนการมี3ประสานในแนวรุกนะครับได้แก่นิโคลวาคังโซวีและธนชาทำให้โค้ชนะครับสามารถปรับแผนเกมรุกให้มีความหลากหลายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไฮพาร์ทขาดไปนะครับในช่วงต้นฤดูกาลนี้ ขณะนี้นะครับกิมชอนไฮพาร์ทกำลังพิจารณาต่อสัญญากับธนัชชา เนื่องจากยังไม่พบตัวเลือกที่เหมาะสมกว่านี้ นอกจากนี้ครับโค้ชคิมจงมินยังมีแผนปรับตำแหน่งของธนัชชากลับไปเล่นเป็นบีหลัง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เธอถนัดมากกว่า หากทีมสามารถเสริมผู้เล่นตัวรับต่างชาติที่แข็งแกร่งได้ การกลับมาของธนัชชาไม่เพียงแต่ช่วยให้กิมชอนไฮพาร์ทพลิกสถานการณ์กลับมาได้เท่านั้น แต่ยังเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอสามารถพัฒนาและปรับตัวให้เข้ากับลีกที่มีการแข่งขันสูงอย่าง V-League ได้ การที่ทีมให้ความสนใจที่จะต่อสัญญากับเธอ เป็นสัญญาณว่าเธอยังมีโอกาสเติบโต และก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งในวงการวอลเลย์บอลอาชีพของเกาหลีใต้ อนาคตของธนัชชาใน V-League กำลังเป็นที่จับตามอง หากเธอสามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้ ก็มีโอกาสสูงที่เธอจะกลายเป็นกำลังหลักของกิมชอนไฮพาสในฤดูกาลหน้า และเป็นนักกีฬาจากไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับลีกเกาหลีใต้ได้อย่างต่อเนื่อง เส้นทางใน V-League ของธนัชชาอาจยังไม่สิ้นสุด และด้วยความมุ่งมั่นของเธอ อนาคตที่สดใสรออยู่แน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้เธอก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แฟนวอลเลย์บอลไทยอย่าลืมติดตาม และส่งแรงเชียร์ให้เธอในทุกก้าวต่อไปของอาชีพการเล่นวอลเลย์บอล สำหรับธนัชชาสุขสดนะครับ หรือว่าโมเมเตรียมลงสนามนัดสุดท้ายใน V-League เกาหลีใต้พบกับเรดสปาร์คทีมของเมกาวตี ถ้าชนะ 3-0 หรือ 3-1 นะครับ จะได้อันดับ 4 ถ้าชนะ 3-2 หรือแพ้ได้อันดับ 5 ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญนะครับที่มีผลต่อการจัดอันดับนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ร่วมส่งกำลังใจให้เธอนะครับ ปิดฉากฤดูกาลอย่างสวยงาม แฟนวอลเลย์บอลไทยอย่าลืมติดตามชมนะครับ และเป็นกำลังใจให้เธอในแมตช์สำคัญนี้ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดัง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ